สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับน้องแอมชลธิชาทุกท่าน ยินดีต้อนรับนะคะ มาเจอกันอีกแล้วคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นจังไดน้อค่ะ อากาศมื้อนี้ทางปราจีนบุรีฝนตก พึ่งเศร้าค่ะ เย็นแน่น้อยนึงค่ะบ่ฮ้อนแฮง คุณแม่ก็มาพบกับพี่น้องตอนแลงๆแน่ของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนค่ะ อยากเว้าถึงลูกสาวหล่าแอมน้อยจักหน่อย มื้อนี้ ยี่สิบสาม แล้วเนาะค่ะ น้องแอมชลธิชา อยู่ที่แกรมมี่สองมื้อค่ะพี่น้อง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ถ้าตามตารางคิวงาน คิดว่าคงสิบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงค่ะ ก่อนหน้าน้องแอมสิเดินทางเข้ากรุงเทพ น้องกับพ่อแม่พร้อมทีมงานได้เตรียมสิ่งของต่างๆ เพื่อมื้องานขึ้นบ้านใหม่ คุณแม่ได้นำภาพเป็นบางส่วนมาให้พี่น้องได้ชมกันค่ะ ต้องขอขอบคุณช่องคุณครูปุ๋ยปุ๋ยนำเด้อค่ะ ในส่วนเพลงของน้องแอมชลธิชา เพลง ห่อข้าวสาวบ้านนอก ได้ติดอันดับที่เจ็ด แล้วค่ะพี่น้องค่ะจากรายการลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก เพลงฮิตติดชาร์ตค่ะพี่น้อง ยอดวิวอยู่ที่หกแสนกว่าแล้วค่ะ คุณแม่ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องแอมชลธิชานำด้วยค่ะ ขอส่งกำลังใจให้แอมน้อยคนเก่งสู้ๆต่อไป เดือนหน้าให้คิวงานปังๆค่ะ การเดินทาง คุณแม่ก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางบ่ว่าไปหรือกลับ น้องแอมชลธิชาพร้อมทีมงานค่ะ คลิปนี้คุณแม่ขอจบอัปเดตข่าวน้องแอมชลธิชาแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับน้องแอมชลธิชาทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจช่องคุณแม่มาแชร์ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า
วันนี้เรามาซื้อของเข้าบ้านนะคะ
เรามาซื้อของเข้าบ้านค่ะทุกคน ไปค่ะ